ร้านครัวเวียดนาม ข้าวต้มปลากระพงข้าวต้มกุ้งข้าวต้มหมูก๋วยจั๊บญวนปากหม้อนะ ชวบ ชวบชวบ อันนี้เมนู ไข่กระทะ ขนมปังยวน ปอเปี๊ยะทอดปอเปี๊ยะสด ข้าวผัดเวียดนามเฝอเนี่ยเฝอก็มี เกาเหลา เนี่ยเครื่องดื่ม น้ำกระเจี๊ยบ บรรยากาศภายในร้าน ครับ ร้านตั้งอยู่หน้าโรงแรมโลมานะคะ ร้านครัวเวียดนาม มาแล้วก๋วยจั๊บ เส้นสด แชวบ ก๋วยจั๊บเส้นสด เส้นทำ ใหม่ๆก๋วยจั๊บเส้นสดนะคะ เคยกินหลายครั้งแล้วอร่อยมาก แล้วนี่ก็เป็นกระดูกหมู สูตรคล้ายๆข้าวเปียกอยู่ที่มุกดาหารแต่ว่า เส้นเขาอร่อยมากเลยเส้นแบบเส้นใหญ่หน่อยแล้วก็ เขาเรียกว่าเส้นสดนะ สั่งน้ำส้มมานะน้ำส้ม มีสั่ง ไข่กระทะ แล้วก็ขนมปังเวียดนาม มาแล้วน้ำส้ม คั้นใหม่ๆเลย แล้วก็ก๋วยจั๊บเส้นสด เดี๋ยวรอไข่กระทะกับขนมปัง มาแล้วไข่กระทะ ไข่กระทะน่ากินมาก กุนเชียงหมูยอไข่ น้ำส้ม ก๋วยจั๊บ เมื่อกี้ชิมไปแล้วอร่อยมากน้ำซุป อร่อย นี่ มาแล้ว เนี่ยชอบขนมปังร้านนี้มากเลยอ่ะ คือขนมปังเขาแบบนุ่มนะ โอ้ยร้อนเนี่ย ขนมปังเขานุ่มมากแล้วทาเนย ข้างในก็เป็นหมูยอแล้วก็กุนเชียง หมูยอแล้วก็กุนเชียง เนี่ย ขนมปังเขาน่ากินมาก เนี่ย มาขอนแก่นก็แวะมากินได้นะร้านครัวเวียดนามอยู่หน้า โรงแรมโลมา